วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ จากกัมพูชา ดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านของเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่แหล่งข้อมูลบางแหล่งเขาเรียกว่าแทบจะเป็นพายุสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว แถมยังมีคำเตือนที่น่ากังวลออกมาจากธนาคารโลกด้วยนะคะ
ใช่ครับ สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็น่าเป็นห่วงจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเรามองไปที่สายสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับประเทศไทยเราแบบอย่างแนบแน่นเลย ซึ่งแน่นอนมันหมายความว่าผลกระทบต่างๆ เนี่ยก็อาจจะส่งผ่านมาถึงเราได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะปมแรกกันเลยดีกว่า จากการวินิจฉัยของธนาคารโลก รายงานฉบับเดือนตุลาคม 2025 ที่ออกมาเนี่ย จริง ๆ แล้วการปรับลดคาดการณ์ GDP ของกัมพูชาลงเหลือ 4.8%อาจจะไม่ใช่เรื่องน่าตกใจที่สุดนะคะ แต่สิ่งที่รายงานเขาเน้นย้ำและน่ากังวลกว่า คือสิ่งที่เรียกว่า jobs paradox หรือความย้อนแย้งของการจ้างงาน อันนี้คืออะไรคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะ
ครับคำว่า jobs paradox เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่ธนาคารโลกชี้เลยครับ มันหมายถึงสถานการณ์ที่แม้ตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมหรือ GDP มันจะโตนะ แต่การจ้างงานที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่กลับไปกระจุกตัวอยู่ในภาคส่วนที่ใช้ทักษะต่ำและที่สำคัญคือเป็นงานนอกระบบหรือ informal sector ซะเยอะ พูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจโตแต่คุณภาพของการจ้างงานมันไม่ได้พัฒนาตามไปด้วย มันเป็นการเติบโตที่ไม่สร้างความมั่นคงทางอาชีพ หรือรายได้ที่ยั่งยืนให้กับแรงงานส่วนใหญ่ เท่าที่ควรจะเป็นนะครับ
เหมือนกับว่าเครื่องยนต์เศรษฐกิจมันหมุนไปก็จริง แต่ว่าไม่ได้ช่วยยกระดับทักษะหรือความเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่เท่าที่ควรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
นี่ไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดนะครับ แต่เป็นจุดอ่อนเชิงโครงสร้างที่มีอยู่เดิมแล้วก็สะสมมานาน มันเหมือนกับรากฐานที่ไม่แข็งแรงนะครับ พอเจอสถานการณ์ไม่คาดฝันเข้ามากระทบ มันก็สั่นคลอนได้ง่าย
น่าสนใจมากค่ะ นั่นหมายความว่าต่อให้ไม่มีเรื่องปัจจัยภายนอกอย่างเรื่องการปิดด่านชายแดนไทยตามที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงเนี่ย เศรษฐกิจกัมพูชาก็อาจจะมีระเบิดเวลารออยู่แล้วในระดับหนึ่งจากปัญหาเชิงโครงสร้างนี้ใช่ไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ ปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องทักษะแรงงานต่ำ แล้วก็งานนอกระบบที่สูงเนี่ย มันเป็นความเปราะบางภายในอยู่แล้ว การปิดพรมแดนที่แหล่งข้อมูลระบุถึงนั้น มันเหมือนทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา หรืออาจจะเรียกว่าเป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้ปัญหาซึ่งซ่อนอยู่ใต้พรม มันปะทุขึ้นมาแบบรุนแรงแล้วก็เห็นได้ชัดเจนขึ้นทันที มันเผยให้เห็นเลยว่าเศรษฐกิจพึ่งพิงกับปัจจัยภายนอก และก็แรงงานทักษะต่ำมีความเสี่ยงสูงแค่ไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ผลกระทบที่เป็นรูปธรรมเลยนะคะ ซึ่งแหล่งข้อมูลบรรยายเป็นฉากๆ เหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาเลย เริ่มจากคลื่นลูกแรกที่ถาโถมเข้าใส่ภาคการเกษตรโดยตรง ภาพที่แหล่งข้อมูลนำเสนอออกมานี่ค่อนข้างน่าสลดนะคะ คือมีข้าวสารจำนวนมหาศาลเลยกองอยู่ในโกดัง รอวันที่จะเน่าเสีย ปริมาณที่ว่านี่สูงถึง 1 ล้านตัน คิดเป็นมูลค่าความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
สถานการณ์ภาคเกษตรนี่ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ว่าเหมือนโดนหมัดน็อกสองหมัดซ้อนเลย หมัดแรกคือเวียดนาม ซึ่งปกติเป็นผู้รับซื้อข้าวรายหนึ่งเนี่ยเขาปฏิเสธการรับซื้อ โดยในรายงานอ้างเหตุผลเรื่องคุณภาพข้าวที่ไม่ผ่านมาตรฐานนะครับ แต่หมัดที่สองนี่สิครับ หนักกว่ามาก คือประเทศไทย ซึ่งเป็นตลาดส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของกัมพูชา คือเรารับซื้อผลผลิตเขาถึงราวๆ 40%เลยนะ ไม่สามารถนำเข้าได้ตามปกติ เนื่องจากการปิดจุดผ่านแดนถาวรตามแนวชายแดนตามที่ข้อมูลระบุ
40%นี่คือเยอะมากเลยนะคะ มันกระทบหนักขนาดไหน พอจะมีตัวเลขที่ชัดเจนไหมคะ
ดีครับ และตัวเลขนี้น่าตกใจมากครับ ข้อมูลจากกรมการค้าต่างประเทศของไทย ที่แหล่งข้อมูลนำมาอ้างอิงเนี่ยยืนยันความเสียหายนี้ชัดเจนเลย ตัวเลขการค้าชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเฉพาะในเดือนกรกฎาคม หลังเกิดเหตุการณ์ปิดด่านตามรายงาน มูลค่าการค้ามันพังทลายลงไปถึง 97%ครับ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า จากที่เคยมีมูลค่าราวๆ 385 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดวูบลงเหลือแค่ 11.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง นี่คือการตัดขาดทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแทบจะในทันทีเลยครับ
นึกภาพเกษตรกรที่ปลูกข้าวรอขาย ต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะแบกรับภาระขาดทุนกันยังไง แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาถึงกับใช้คำเปรียบเปรยว่าเหมือนเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเอง ซึ่งก็ดูจะสะท้อนความเจ็บปวดได้ชัดเจนมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ตัวเลขการค้านะครับ แต่มันหมายถึงรายได้ที่หายไปของเกษตรกรจำนวนมากหนี้สินที่อาจจะพอกพูนขึ้น แล้วก็กระทบไปถึงธุรกิจต่อเนื่องอื่นๆ เช่นโรงสี การขนส่งในท้องถิ่น มันเป็นผลกระทบแบบลูกโซ่ที่รุนแรงมากในภาคชนบทครับ
แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนว่าแหล่งข้อมูลยังพูดถึงคลื่นลูกที่2ที่ตามมาติดๆ นั่นคือผลกระทบต่อกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาที่เคยเข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วก็เงินที่พวกเขาส่งกลับบ้านเกิดด้วย
ถูกต้องครับ นี่เป็นอีกมิติที่สำคัญมาก แหล่งข้อมูลประเมินว่ามีแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยกว่า 900,000 คน ที่ต้องเดินทางกลับประเทศ หลังจากเกิดความขัดแย้งและการปิดพรมแดน ตามรายงานทำให้ไม่สามารถทำงานในไทยต่อได้
เกือบล้านคนเลยนะคะเนี่ย การที่แรงงานจำนวนมากขนาดนี้ไหลกลับประเทศพร้อมๆกัน มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจกัมพูชาอย่างไรบ้างคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินที่เคยส่งกลับ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมเศรษฐกิจมหภาคนะครับ การทะลักกลับของแรงงานเกือบ 1 ล้านคน บวกกับการหยุดชะงักของการส่งเงินกลับประเทศหรือ remittances เนี่ย ถือเป็นสิ่งที่เรียกว่าคู่สก หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ในภาษาไทยก็คือ ผลกระทบฉับพลันรุนแรงครั้งใหญ่ต่อระบบเศรษฐกิจเลยทีเดียวครับ รายงานที่แหล่งข้อมูลอ้างถึงประเมินสถานการณ์ไว้น่ากังวลมากครับ คือการสูญเสียเงินที่เคยส่งกลับจากประเทศไทยเพียงช่องทางเดียวเนี่ยอาจจะทำให้รายรับรวมของประเทศกัมพูชาลดลงถึงประมาณ 30%ซึ่งเมื่อคำนวณออกมาเป็นสัดส่วนต่อขนาดเศรษฐกิจทั้งหมด มันคิดเป็นมูลค่าความเสียหายสูงถึง 6.1%ของ GDP ทั้งประเทศเลยครับ
6.1%ของ GDP นี่มันมหาศาลมากเลยนะคะ เทียบง่ายๆก็คือ ถ้าเดิมกัมพูชามีรายได้ 100 บาท ตอนนี้รายได้กว่า 6 บาท หายไปทันทีจากผลกระทบนี้ เงินจำนวนนี้ไม่ได้หายไปไหน แต่มันไม่เคยถูกส่งมาจากประเทศไทยตั้งแต่แรก เพราะแรงงานไม่สามารถทำงานแล้วก็ส่งเงินกลับได้เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับ ผลกระทบมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินที่หายไป แต่มันคือกำลังซื้อภายในประเทศที่ลดลงอย่างฮวบฮาบเลย ความสามารถในการใช้จ่าย การชำระหนี้สินของภาคครัวเรือนลดลง ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาหนี้เสียในระบบธนาคารตามมาได้ มันกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินโดยรวมของประเทศอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ยังไม่นับรวมปัญหาทางสังคมที่อาจจะเกิดขึ้น จากการที่คนจำนวนมากเกือบล้านคนกลับไปแล้ว ไม่มีงานทำในประเทศอีกด้วยนะครับ
ฟังดูแล้วน่ากังวลจริง ๆ ค่ะ แค่สองคลื่นแรกนี่ก็หนักหนาสาหัสแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่ายังมีคลื่นลูกที่ 3 อีก ตามที่แหล่งข้อมูลบรรยายไว้ คลื่นลูกนี้พุ่งเป้าไปที่อนาคตทางเศรษฐกิจระยะยาว โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ FDI แล้วมันกระทบไปถึงยุทธศาสตร์สำคัญที่เรียกว่า Thailand Plus One ด้วย ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มันคืออะไรแล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ครับ โมเดล Thailand Plus One นี่เป็นกลยุทธ์ที่นักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะบริษัทญี่ปุ่น นิยมใช้กันมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ แนวคิดหลักคือใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตหลัก ที่มีโครงสร้างพื้นฐานดีเทคโนโลยีพร้อม แล้วก็ขยายการลงทุนบางส่วนอย่างประเทศเพื่อนบ้าน เช่นกัมพูชาหรือเวียดนาม เพื่อใช้ประโยชน์จากต้นทุนที่ต่ำกว่า โดยเฉพาะค่าแรงงาน โดยอาศัยข้อได้เปรียบสำคัญคือการเชื่อมต่อทางโลจิสติกส์ที่ต้องราบรื่น มีประสิทธิภาพและต้นทุนต่ำ ระหว่างไทยกับประเทศเหล่านั้น
อ๋อ เหมือนกับว่าใช้ไทยเป็นฮับ แล้วก็กระจายงานบางส่วนไปให้เพื่อนบ้านทำเพื่อลดต้นทุนรวม แต่ก็ยังคงคุณภาพและประสิทธิภาพการผลิตไว้ได้
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญของโมเดลนี้คือความเชื่อมโยงที่ไร้รอยต่อ หรือ seamless connectivity ทั้งด้านการขนส่งวัตถุดิบชิ้นส่วนแล้วก็สินค้าสำเร็จรูป รวมทั้งการบริหารจัดการด้วย แต่พอเกิดเหตุการณ์ปิดพรมแดนตามที่แหล่งข้อมูลรายงานขึ้นมา หัวใจดวงนี้ก็เหมือนถูกบีบ หรือหยุดเต้นไปทันที ความเชื่อมโยงที่เคยเป็นจุดแข็ง มันกลายเป็นจุดตายขึ้นมาเลยครับ
มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมคะว่ามันกระทบอย่างไรบ้างคะ
ครับ แหล่งข้อมูลยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากคือ บริษัทยาสกิคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นผู้ผลิตชุดสายไฟสำหรับรถยนต์รายใหญ่ของโลก และเขาก็มีการลงทุนทั้งในไทยและกัมพูชาตามโมเดล Thailand Plus One นี่แหละครับ พอเกิดการปิดด่าน การขนส่งชิ้นส่วนประกอบระหว่างโรงงานในไทยกับกัมพูชาที่เคยทำได้ง่ายๆ ภายในวันเดียว กลายเป็นต้องใช้เส้นทางอ้อม อาจจะผ่านทางทะเล ซึ่งใช้เวลานานถึง 10 วัน นอกจากเวลาที่เสียไปแล้วนะครับ ข้อมูลระบุว่าต้นทุนค่าขนส่งหรือโลจิสติกส์ก็พุ่งสูงขึ้นไปอีก 2-3 เท่าตัว นี่คือฝันร้ายของธุรกิจที่ต้องพึ่งพา just in time แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ
การที่ต้นทุนเพิ่มขึ้น 2-3 เท่า แล้วก็ใช้เวลาขนส่งนานขึ้นเป็น 10 วันนี้ มันทำลายความได้เปรียบของโมเดล Thailand Plus One ไปเลยสิคะ
แน่นอนครับ และเรื่องนี้มันส่งสัญญาณเตือนไปยังนักลงทุนรายอื่น ๆ ด้วย สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมานะครับ เกี่ยวกับความน่าสนใจในการลงทุนระยะยาวของกัมพูชา หากปราศจากการเชื่อมต่อที่ราบรื่นกับไทย สถานการณ์มันรุนแรงถึงขั้นที่องค์กรส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่น หรือ JETRO เนี่ยต้องออกแถลงการเตือนอย่างเป็นทางการเลย ตามเนื้อหาในแหล่งข้อมูลที่เราได้มาว่า การปิดพรมแดนที่ยืดเยื้อกำลังบั่นทอนและทำลายความน่าดึงดูดในการลงทุนของกัมพูชาอย่างร้ายแรง และก็ไม่ใช่แค่คำเตือนจากองค์กรนะครับ ประธานสมาคมธุรกิจญี่ปุ่นในกัมพูชา หรือ JBAC ก็ออกมายืนยันถึงผลกระทบโดยตรงที่บริษัทสมาชิกกำลังเผชิญอยู่ด้วย
โอ้โห นี่เปรียบเสมือนเสียงสะท้อนจากนักลงทุนต่างชาติรายใหญ่ โดยเฉพาะจากญี่ปุ่น ที่ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่า ถ้าการเชื่อมต่อกับไทยมีปัญหา อนาคตการลงทุนในกัมพูชาก็อาจจะดูไม่สดใสนัก อย่างน้อยก็สำหรับโมเดลธุรกิจแบบนี้
ครับ แหล่งข้อมูลตีความไปในทิศทางนั้นเลยครับ ว่ามันเป็นการส่งสัญญาณว่าหากปราศจากความสัมพันธ์ที่ราบรื่น และการเชื่อมต่อที่มีประสิทธิภาพกับไทย อนาคตการดึงดูด FDI โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานข้ามแดนเนี่ยอาจเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับกัมพูชา มันเผยให้เห็นความเสี่ยงเชิงระบบ หรือ systemic risk ของโมเดลการลงทุนที่พึ่งพาการบูรณาการข้ามพรมแดนอย่างเข้มข้นนะครับ
ผลกระทบมันลุกลามไปถึงโครงสร้างเศรษฐกิจและการลงทุนในระยะยาวจริง ๆ นะคะ ทีนี้ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทางแบบนี้ ทั้งเรื่องข้าว เรื่องแรงงาน เรื่องการลงทุน แหล่งข้อมูลได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการตอบสนองของผู้นำกัมพูชาไว้อย่างน่าสนใจเหมือนกัน นั่นคือมีการออกมาเรียกร้องให้ประชาชนเลิกใช้เงินบาทไทย
ใช่ครับ ประเด็นนี้ค่อนข้าง น่าประหลาดใจในมุมมองของผู้สังเกตการภายนอกนะครับ ตามรายงานที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ย ท่ามกลางปัญหาปากท้องที่รุนแรงและเร่งด่วน ทั้งเรื่องข้าวที่กำลังจะเน่าเสีย คนตกงานจำนวนมาก การลงทุนจากต่างชาติที่อาจจะชะงักงัน ผู้นำระดับสูงของกัมพูชาโดยเฉพาะสมเด็จฮุนเซน กลับเลือกที่จะออกมาเรียกร้องให้ชาวกัมพูชา โดยเฉพาะตามแนวชายแดน เลือกใช้เงินบาทในการซื้อขายแลกเปลี่ยนครับ
แล้วมีการให้เหตุผลว่าอย่างไรคะสำหรับการเรียกร้องนี้
เหตุผลที่แหล่งข้อมูลนำเสนอนะครับ คือการให้เหตุผลว่าทำไปเพื่อปกป้องอธิปไตยทางเศรษฐกิจของชาติ และก็มีการอ้างถึงคำพูดที่ค่อนข้างแข็งกร้าวด้วยครับ ประมาณว่าถ้าท่านรักชาติอย่างแท้จริง จงเก็บธนบัตรที่มีรูปกษัตริย์ของเราไว้ในกระเป๋า แทนที่จะเป็นธนบัตรของกษัตริย์ต่างชาติที่มองเราเป็นศัตรู
ฟังดูเป็นการใช้ประเด็นชาตินิยมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลเหล่านี้เขาตีความการเคลื่อนไหวนี้ว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ให้น้ำหนักกับสัญลักษณ์ทางการเมือง หรือการปลุกกระแสชาตินิยม มากกว่าที่จะมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเร่งด่วนเฉพาะหน้าที่ที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่
ซึ่งแหล่งข้อมูลที่ว่านี้สรุปในประเด็นนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
การให้ความสำคัญกับประเด็นเชิงสัญลักษณ์หรือการเมือง ในช่วงเวลาที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนอย่างหนักจากปัญหาปากท้องเนี่ยอาจถูกมองว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุด แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะซ้ำเติมความทุกข์ยากของประชาชนให้มากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่การใช้เงินบาทอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นไปแล้วนะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาทบทวนประเด็นสำคัญ 5 ข้อที่เราได้เจาะลึกกันมาจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดอีกครั้งนะคะ ข้อแรก การวินิจฉัยจากธนาคารโลก เศรษฐกิจกัมพูชาไม่ได้แค่ชะลอตัว แต่มีปัญหาเชิงโครงสร้าง Jobs Paradox คือโตแต่คุณภาพงานต่ำ พัฒนาทักษะแรงงานช้า เสี่ยงถูกทิ้งห่าง ข้อ 2 วิกฤตภาคเกษตร ข้าว 1 ล้านตันเสี่ยงเน่าเสียหาย ตลาดส่งออกหลักอย่างไทย 40%ได้รับผลกระทบหนักจากการปิดด่าน การค้าชายแดนหดตัวรุนแรงถึง 97%ในช่วงเวลาที่รายงาน ข้อ 3 ผลกระทบต่อแรงงาน แรงงานเกือบ 900,000 คนทยอยกลับประเทศ เงินส่งกลับหรือ remittances ซึ่งเคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ หายไป คิดเป็นความเสียหายถึง 6.1%ของ GDP ข้อ 4 ภัยคุกคามการลงทุน โมเดล Thailand Plus One ที่ดึงดูดนักลงทุนโดยเฉพาะญี่ปุ่นกำลังสั่นคลอนอย่างหนักจากปัญหาโลจิสติก ต้นทุนพุ่งหลังการปิดพรมแดน ส่งผลต่อความเชื่อมั่นระยะยาว และข้อ 5 ท่าทีผู้นำท่ามกลางวิกฤต มีการเรียกร้องให้เลิกใช้เงินบาท ซึ่งแหล่งข้อมูลมองว่าเป็นการให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์ทางการเมือง ที่อาจไม่สอดคล้องกับการแก้ปัญหาปากท้องเร่งด่วนค่ะ
ครับ สาระสำคัญที่ตกผลึกได้จากแหล่งข้อมูลทั้งหมดนี้ ย้ำให้เห็นภาพความผูกพันและการพึ่งพิงทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งนะครับ ระหว่างกัมพูชาและประเทศไทย และมันก็แสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่รุนแรง เป็นวงกว้าง และเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อสายใยเชื่อมโยงที่ว่านี้ถูกตัดขาด หรือหยุดชะงักลง ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร มองจากข้อมูลที่นำเสนอมาทั้งหมด มันสะท้อนภาพที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ เป็นส่วนผสมของปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์ โครงสร้างพื้นฐาน โลจิสติกส์ การเมือง แล้วก็ท้ายที่สุดคือผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนจำนวนมหาศาลเลย ทั้งเกษตรกร แรงงาน แล้วก็อาจจะรวมถึงอนาคตทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวด้วย ตามที่แหล่งข้อมูลได้ชี้ให้เห็น
ใช่ครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันมา มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดนะครับสำหรับทุกคนที่สนใจประเด็นเหล่านี้ ซึ่งเป็นคำถามที่อิงจากเนื้อหาในแหล่งข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการเพิ่มเติมข้อมูลใหม่ คือในระยะยาวแล้ว ประเทศที่โครงสร้างเศรษฐกิจพึ่งพาการบูรณาการข้ามพรมแดนอย่างเข้มข้นเนี่ย อาจจะต้องทบทวนหรือพิจารณาถึงแนวทางการปรับตัว และการสร้างความยืดหยุ่น หรือ resilience อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกปัจจุบันที่มีความผันผวนและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เกิดขึ้นได้เสมอ นี่คือความท้าทายใหญ่หลวงเลยนะครับ ในการสร้างสมดุลระหว่างลำดับความสำคัญของชาติ อธิปไตยทางเศรษฐกิจ กับความเป็นจริงของสภาพเศรษฐกิจ และความเชื่อมโยงในระดับภูมิภาคที่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในกรณีศึกษานี้ครับ มันเป็นโจทย์ที่น่าจะเกิดขึ้นกับอีกหลายประเทศไม่ใช่แค่กัมพูชาเท่านั้นครับ